เมื่อ2 ปีที่แล้ว เพื่อนสนิทของผมชื่อแม็กกี้ได้หายตัวไป ผมรู้สึกแย่มากกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอและครอบครัวของเธอ ทุกครั้งที่ผมเค้นถามตำรวจ พวกเขาก็ให้คำตอบเดิมๆที่ฟังดูเบื่อหน่ายว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ ทางที่ดีคือทำใจได้ใช้ชีวิตแบบปกติเถอะ เขาพูดอย่างกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันไม่ได้เกิดขึ้น คืนหนึ่ง เธอออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ฉลองที่สอบปลายภาคเสร็จ หัวเราะกันสนุกสนาน เหมือนเด็กมหาลัยทั่วไปที่กำลังปลดปล่อยความเครียด เช้าวันต่อมา เธอก็ได้หายตัวไป เธอกำลังขับรถกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ในช่วงสุดสัปดาห์ รถของเธอถูกพบโดยจอดทิ้งไว้บนทางหลวงมันค่อนข้างเปลี่ยว ซึ่งห่างจากเมืองเมริเดียนไปทางตะวันออกประมาณ 30 ไมล์ ตำรวจค้นหาพื้นที่นั้นอยู่หลายสัปดาห์ แต่ข้อสรุปของพวกเขากลับน่าโมโห เธอไปดื่มกับเพื่อนมา พวกเรารู้แค่นั้น มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนถนน เธอจอดรถแล้วไปหาความช่วยเหลือ และอาจจะเสียชีวิตเพราะสภาพอากาศ แม็กกี้อาจจะดื่มไปแก้วสองแก้วหลังสอบเสร็จ แต่ไม่มีทางที่เธอจะเมาแล้วขับ ถ้านั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังบอกใบ นั่นไม่ใช่แม็กกี้แล้ว พวกเขาบางคนยังเสนอแนะว่า เธออาจจะหนีไปเอง เหมือนเธอตัดสินใจทิ้งชีวิตทั้งหมดไว้เบื้องหลัง แต่ผมรู้ดีกว่านั้น ผมรู้ว่ามีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธอ เพราะเรื่องนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่ แม็กกี้ไม่ได้แค่เดินหายไป เพราะยังมีเด็กมหาลัยอีก2 คนที่หายตัวไปในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา หลังจากไปปาร์ตี้เช่นกัน พวกเขาถูกพบเจอเพียงรถที่ถูกทิ้งไว้ริมถนนบนภูเขาที่เปลี่ยวร้าง และอาจจะมีใครซุ่มอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าไม่มีใครทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมก็จะทำเอง ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด เมื่อยายของผมเสียไปเมื่อต้นปีนี้ เธอทิ้งมรดกเล็กๆน้อยๆไว้ให้กับผม มันไม่ใช่เงินมากมาย แต่ก็มากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตผมได้ มากพอที่ผมจะพักงานได้ มากพอที่ผมจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเช่าบ้าน 2-3 เดือน มากพอที่จะสร้างความแตกต่างได้ ผมน่าจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรที่มันสมเหตุสมผลกว่านี้ มีความรับผิดชอบกว่านี้ แต่จะทำไปเพื่ออะไร ในเมื่อเพื่อนสนิทของผมยังหายตัวไป และตำรวจก็ไม่แม้แต่จะหาเบาะแสใดๆ ไม่มีวิธีใช้เงินที่ดีกว่านี้อีกแล้ว นอกจากการตามหาฆาตกรของแม็กกี้ ดังนั้น ผมจึงนำเงินนั่นไปใช้ซื้อรถมือสอง5 คันจากการประมูลในท้องถิ่น ทั้งหมดเป็นคนละรุ่น คนละสี และจดทะเบียนด้วยป้ายทะเบียนที่แตกต่างกัน ผมติดตั้งกล้องติดรถยนต์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังในรถทุกคัน และทำให้รถแต่ละคันดูธรรมดาธรรมดาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป้าหมายของผมก็ง่ายๆ ทำให้ตัวเองดูเหมือนเด็กมหาลัยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ขับรถอยู่บนถนนในแต่ละคืน และหวังว่าผมจะสามารถล่อให้เขาออกมาได้ ผมจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของผมด้วยการใส่วิกผม หมวก แว่นตา ผมต้องดูเหมือนเป็นเหยื่อ ผมวาดแผนผังจากข้อมูลการหายตัวไปทั้งหมดที่ผมสามารถติดตามได้ โดยหารูปแบบเส้นทางที่ผู้คนหายไปขณะขับรถคนเดียวในยามวิกาล เป็นเวลาหลายเดือนที่ผมขับรถไปตามถนนบนภูเขานั่น 5 คืนต่อสัปดาห์ ผมอยู่ที่นั่น แค่รอให้เขาตามผมมา ผมจินตนาการว่าจะทำอย่างไรเมื่อจับเขาได้ ผมจะพลิกสถานการณ์และทำให้เขาเผชิญกับผลกรรม เมื่อผมจับภาพเขาได้จากกล้อง แต่คืนนี้ ขณะที่ผมนั่งอยู่ริมทางหลวงเปลี่ยวในเวลาตี 3รออยู่ในรถโตโยต้าคัมรี่สีดำที่ผมเลือกมา สิ่งที่ผมรู้สึกมีเพียงความเหนื่อยล้า ความเหนื่อยล้าที่ฝังลึกอยู่หลังดวงตาและกัดกินเข้าไป มันเหมือนฝันร้ายมากเกินไป หลายคืนที่นอนไม่หลับ รู้สึกถึงภาระทุกอย่างที่กดทับ บางส่วนของผมคิดที่จะข้ามคืนนี้ไป แต่ผมทำไม่ได้ ผมไม่อาจเสี่ยงที่จะพลาดเขาได้ ผมปีนเข้าไปในรถ โยนกระติกน้ำร้อน ใส่กาแฟไว้ที่เบาะข้างคนขับ แล้วออกเดินทาง ถนนว่างเปล่า เงียบสนิท เสียงเดียวที่ได้ยินก็คือ เสียงของเครื่องยนต์ และเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเป็นครั้งคราวในสายลม ผมขับไปตามเส้นทางเดิม เส้นทางเดียวกับที่แม็กกี้จะใช้กลับบ้านในคืนสุดท้ายนั่น ชั่วโมงแรกไม่มีอะไรเลย มีเพียงความมืดมิดที่ทอดยาวอยู่ข้างหน้าและข้างหลัง แต่แล้ว ในขณะที่ผมกำลังเลี้ยวรถกลับ ผมก็สังเกตเห็นไฟหน้ารถในกระจกมองหลัง ชีพจรของผมเต้นเร็วขึ้น บางครั้งก็มีรถวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ แต่ก็ไม่บ่อยนัก และคันนี้ให้ความรู้สึกผิดปกติ ผมพยายามไม่สนใจความรู้สึกหวาดหวั่นที่ก่อตัวขึ้นในอก บอกตัวเองว่าเป็นแค่คนขับรถอีกคัน แต่สัญชาตญาณของผมไม่ยอมปล่อยผ่าน รถคันนั้นใกล้เกินไป ไฟหน้าของมันส่องจ้าอยู่ในกระจกของผม ผมชะลอความเร็วลงเล็กน้อย แค่เล็กน้อย เพื่อดูว่ามันคืออะไร รถที่อยู่ข้างหลังผมก็ชะลอความเร็วตามเช่นกัน รักษาความเร็วให้เท่ากับผมอย่างสมบูรณ์แบบ ความเย็นยะเยือกวิ่งขึ้นสันหลังของผม แต่ผมยังคงแสดงสีหน้าสงบ มือจับพวงมาลัยมั่น นี่แหละ ใช่แน่ๆ ผมผ่อนคันเร่ง ปล่อยให้ความเร็วลดลงไปอีก เกือบจะคลาน ถ้าพวกเขาต้องการแซง พวกเขาก็มีโอกาส แต่พวกเขาไม่ทำ พวกเขายังคงอยู่ข้างหลังผม เว้นระยะห่างพอที่ผมจะไม่สามารถมองเห็นยี่ห้อรถหรือรุ่นของรถได้ วินาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้า เสียงหัวใจของผมดังอยู่ในหู ผมบอกตัวเองให้เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ เริ่มบันทึกจากมุมของผมด้วย แต่มือของผมแข็งทื่อ ผมกลัวเกินไป ผมจ้องมองถนนข้างหน้า รู้สึกถึงชีพจรที่เต้นแรงอยู่ที่ขมับ และแล้ว ทันทีที่พวกเขาปรากฏตัว ไฟหน้ารถก็เลี้ยวออกไปบนถนนข้างทาง หายลับเข้าไปในหมู่ต้นไม้ ผมถอนหายใจออกมาโดยไม่รู้ตัวว่ากลั้นหายใจอยู่ ความตึงเครียดไหลออกจากร่างกาย ความโล่งใจถาโถมเข้ามา ตามด้วยความผิดหวังที่น่าคลื่นไส้ บางทีอาจจะไม่ใช่เขา หรือบางทีผมแค่ทำให้ตัวเองกลัว ผมจอดรถตรงช่องจอดรถเล็กๆแห่งหนึ่ง เอนหน้าผากกับพวงมาลัย ดวงตาร้อนเผาด้วยความเหนื่อยล้า ในหัวของผมเต็มไปด้วยความสงสัย คำถามและความโกรธ ถ้าผมกำลังเสียเวลาเปล่าล่ะ ถ้าแม็กกี้หายไปจริงๆ กับสิ่งที่ผมไม่มีทางหาเจอได้ล่ะ โลกเงียบงัน กดดันเข้ามาหาผม แต่ผมบังคับตัวเองให้หายใจเข้าลึกๆ และหลับตาลง เพียงครู่เดียว พักผ่อนสัก 2-3 นาที เคลียร์สมองแล้วขับรถอีก 2-3 รอบ จากนั้นเสียงกรวดหินดังกรอบแกรบก็ทำให้ผมตื่นขึ้น ผมเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นระรัว มองเห็นไฟหน้ารถค่อยๆคลืบคลานเข้ามาข้างหลัง ความเย็นยะเยือกเล่นไปทั่วร่างกายของผม เพราะผมจำรถคันนั้นได้ มันเป็นรถคันเดิม กลับมาอีกครั้ง พวกเขากำลังเฝ้าดู ผมรู้สึกถึงความกลัวและความโกรธที่พุ่งพล่านเมื่อประตูฝั่งคนขับเปิดออก และร่างหนึ่งก้าวลงมาจากรถ ชายร่างสูงใหญ่ในเสื้อเชิ้ตสีขาว เขาไม่ลังเลเลย เขาวิ่งตรงมาทางผม ฝีเท้าหนักแน่นและมุ่งมั่น ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำ ผมคลำหากุญแจ มือสั่นเทาขณะที่ยัดมันกลับเข้าไปในช่องจุดระเบิด เครื่องยนต์คำรามดังสนั่น และผมก็เหยียบคันเร่งสุดแรง ล้อหมุนฟรีบนกรวดก่อนที่จะจับพื้นถนนได้ ผมพุ่งตัวไปข้างหน้าไฟหน้ารถหายลับไปข้างหลัง ขณะที่ผมเร่งความเร็วลงบนถนน ในกระจกมองหลัง ผมเห็นเขายืนอยู่ที่นั่น ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธหรือความผิดหวัง ผมบอกไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมเคยเห็นสีหน้านั้นมาก่อน บนผู้ชายคนอื่นๆสีหน้าของนักล่าที่เพิ่งพลาดเหยื่อไป มือของผมสั่นเทาขณะขับรถ อะดรีนาลีนสูบฉีดไปทั่วร่างกาย จิตใจของผมสับสนวุ่นวายไปหมดด้วยความกลัวและความโกรธ ผมมั่นใจมากว่าผมควบคุมทุกอย่างได้ ว่าผมสามารถหลอกเขาได้ แต่ในตอนนั้นเอง ผมตระหนักว่าผมคิดผิดมหันต์ ผมกำลังเล่นกับไฟ และมันเกือบจะเผาไหม้ผม ผมขับรถต่อไป ดวงตาเหลือบมองกระจกมองหลังทุก 2-3 วินาที เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าไฟหน้ารถคู่นั้นจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ถนนยังคงว่างเปล่าทอดยาวอยู่ข้างหน้าเหมือนอุโมงค์มืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่ง ผมขับรถถึงไฟสัญญาณของเมืองเมริเดียน ผมถึงรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย เมื่อผมขับรถเข้าไปจอดในโรงรถในที่สุด ผมก็นั่งอยู่ในรถอย่างเงียบงัน ผมยังไม่มีคำตอบที่ต้องการ แต่ผมรู้สึกเหมือนใกล้จะพบความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม็กกี้มากขึ้น และสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนอย่างยิ่งก็คือ เขายังคงอยู่ที่นั่น รอให้ใครอีกคนหลงเข้ามาบนถนนเส้นนั้น เด็กมหาลัยอีกคนเหมือนกับแม็กกี้ เอาจริงๆคืนนี้ผมรู้สึกท่วมท้นไปหมด พรุ่งนี้เช้าผมจะดึงแฟลชไดรฟ์ออกจากกล้อง ผมยังไม่พร้อมที่จะดูสิ่งที่อยู่ในนั้น ผมรู้สึกว่า เมื่อผมทำแล้ว จะไม่มีทางหวนกลับไปได้อีกเลย